สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปการทำนายไพ่ในแบบฉบับแม่หมอทาโร่ดีๆอีกแล้วเนาะแม่หมอต้องขออภัยก่อนนะคะพอดีแม่หมอลบคลิป ที่ว่ารักแท้แค่มาช้าคลิปเก่าไปก่อนหน้านี้คลิปใหม่แหละนะคะเพิ่งแม่หมอเพิ่งลงไปเมื่อวาน ทีนี้มันติดเหลืองนะคะ ก็คือว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเลยอยู่ดีมันก็ติดอาจจะเป็นรูปภาพ ไพ่ของแม่หมออาจจะแบบว่าเป็นศิลปะเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็เลยแบบ AI เขาเลยแบบหรืออะไรไม่ทราบนะคะ YouTube ก็ตรวจมาบอกว่านะคะ มันไม่ผ่านอะไรอย่างนี้แม่หมอก็เลยโอเคทำใหม่นะคะ ก็ ไม่เป็นไรนะคะแม่หมอก็ จะทำผลงานดีๆออกมาให้กับ FC ที่น่ารักทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมเลยนะคะไม่เป็นไรเราทำใหม่ได้เนาะพูด ง่ายๆเลยว่า <laughs> don't give up นะคะ try for anything นั่นเองไปแปลกันเอาเองนะคะเอาแปลให้ก็ได้นะคะ don't give up ก็คือเราไม่ยอมแพ้เนาะ กับสิ่ง ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นนะคะเราก็แก้ไขได้เราก็แก้ไขไปนะคะ เขาเรียกว่าผิดพลาดถือว่าเป็นครูนะคะโอเควันนี้เรา มาดูกันเลยนะคะว่า รักแท้แค่มาช้าของคุณน่ะนะเขาเป็นใครแล้วเชื่อใจเขาได้ไหมคนนี้นะคะแล้วเขาฝากบอก คุณ FC นะคะว่าอย่างไรนะว่าแม่หมอก็ใช้ไพ่สำรับใหม่ไปเลยดีกว่านะคะ เราไปดูกันเลยว่ารักแท้แค่มาช้าของคุณเขาเป็นใครแล้วยังไงนะไปดูสตอรี่เรื่องราวกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวแม่หมอวางไว้นี้ก่อน อันนี้เป็นไพ่น้องกาแฟนะคะใครชอบทานกาแฟบ้างนะคะเดี๋ยวนี้หมอก็ อาจจะไม่ค่อยได้ทานแล้วนะคะ <laughs> หรือว่าทานบ้างไม่ทานบ้างทานเป็นบางเวลาอย่างนี้ดีกว่านะคะด้วยสภาพ ร่างกายอายุที่เปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้นะคะลำส้มลำไส้มันก็เนาะต้องพักผ่อนบ้างลำไส้นะก็ต้อง เอาสิ่งดีๆให้กับเขาไปนะคะเอาให้หมอพูดนอกเรื่องนิดนึงนะคะนิดนึง เราไปดูกันเลย พูดเยอะจังวันนี้นะคะรักแท้แค่มาช้าของคุณเขาเป็นใครดูสิ ออกมาแล้วนะคะโอ้โหเธอ ตายแล้วเขาทำงานอยู่ตอนนี้งานเขาเยอะงานเขายุ่งเขาขยายกิจการอะไรของเขาอยู่ นะมาดูใบแรกก่อนใบแรกนี่คือ King of Wands นะคะ King of Wands นั่นก็คือราชาไม้เท้าผู้ทรงเสน่ห์ผู้ทรงอิทธิพลผู้ที่เก่งทั้งหมุนและบู๊นะคะคนที่ทำงานเก่งคนที่มีความมีบารมีนะคะมี เป็นเจ้าของ มีอะไรนะมีมรดกทรัพย์สินเงินทองเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์หลายแห่งนะคะเป็นคนมี ที่ดิน เราเป็นคนที่มี ความมั่งคั่งร่ำรวยในตัวเองขยันขันแข็งนะคะหาเงินเก่งเป็นมีความเป็นผู้นำก็จะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้เลยนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะธาตุไฟ มีไฟแรงมีความเป็นผู้นำมีความกระตือรือร้นมีความที่ต้องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคือเป็นคนไม่หยุดนิ่งทำงานเก่งมากๆชอบทำงานอ่ะเป็นคนแบบ working woman working man กันเลยทีเดียวนะคะ จะเป็นชาวต่างชาติก็ได้หรือจะเป็น ชาติไหนๆก็ได้นะคะอันนี้ขึ้นอยู่ ต้องตามที่แม่หมอบอกเลยนะคะคือเขาเป็นคนที่ขยัน และพูดง่ายๆเก้าถ้วยเก้าถ้วยดิเป็นคนมีสองบุคลิกแต่เขาเป็นคนอาจจะเป็นคนหวานๆ บางครั้งถ้าเป็นผู้เขาจะมีสองบุคลิกคือ เขาจะอ่อนหวานอ่อนโยนมากๆนะคะกับคนที่ถูกใจใช่เลยอย่างคุณนะคะกับอีกบุคลิกหนึ่งก็คือจะแบบ จะ เป็นคนอาจจะเรื่องเยอะเรื่องมากเนื่องจากมีคนเข้ามาในชีวิตเขาเยอะเขาเป็นคนเก่งคนเด่นคนดังอย่างนี้ด้วยนะคะเป็นคนมีที่มีคนเป็นคนมีบารมีเป็นคน ที่ว่ามีคนเกรงขามนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น หลากหลายอะนะคะที่เขาได้พบได้เจอ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจใครจนเขามา เขาเรียกอะไรนะ รอค่ะรอคนรักอย่างคุณรอคนที่ใช่เนี่ยเก้าถ้วยยังไม่ยอมเอาใครนะ ยังอาจจะเป็นโสดก็ได้พ่อม่ายแม่ม่ายอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะคือ เขาอาจจะแบบว่า ยังไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องความรักซะทีเดียวนะคะแต่เขามีเพียงถ้วยเดียวรักเดียวเท่านั้นที่จะมอบให้กับคุณ นะคะคนคนนี้เขารอคอยคนที่ใช่จริงๆอ่ะแล้วเรามาดู10ไม้10ไม้ก็คือโอ้โหคนนี้ทำตอนนี้เขาทำงานอยู่อะนะคะทำกิจการมีภาระหน้าที่ต้องคอยรับผิดชอบดูแลอยู่เยอะแยะมากมายเนี่ยนะคะบางคนก็ขยายกิจการนะคะขยายกิจการไปต่างแดนต่างประเทศขยายกิจการ นะคะในธุรกิจของเขาไม่ได้ เดี๋ยวแม่หมอเขาเปิด รักแท้แค่มาช้า ที่มาช้าเพราะว่าเขาอะเลือกเยอะเลือกมากหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะคะเพราะตอนนี้เขากำลังยุ่งกับเรื่องการงานการเงินเนี่ยเป็นโสดเป็นชาวโสด นะคะคุณจะเจอเขาก็ต่อเมื่อคุณต้องโสดนะโสดสวยและรวยมากโสดหล่อและดูดีนี่จะมาได้เจอพบกันเนี่ย9เหรียญกับ9ถ้วยต่างคนต่างโสดถึงได้เจอกันนะคะ คุณจะต้องโสดก่อนเขาก็ต้องโสดต่างคนต่างโสดถึงจะได้มาพบมาเจอกันนะคะ ก็รอเวลานั้นแหละรอเวลากันโสดนะคะถ้าโสดเมื่อไหร่ก็เจอกันนะคะ จะได้ไม่ผิดศีลสิทธิประเพณีเนี่ยเขาคิดนะคะเขาคิดอยู่ว่า เอ๊ะณเวลานี้เนื้อคู่ของเขาอยู่ที่ไหนนะเขาก็คิดอยู่ว่าคนที่รอคอยกันมาเนี่ยใช่คุณหรือเปล่า นะคะอาจจะเป็นคนนี้เห็นไหมคะพูดปุ๊บไพ่กงล้อก็ขึ้นมาเลยที่เราต่าง คอยใฝ่หา มานานอาจจะเป็นคนนี้ <laughs> อะไรอย่างนี้เลยนะคะเขาหวังว่าจะเป็นคุณนั่นแหละนะคะเขาหวังว่า จะเป็นเธอนะที่ เป็นบุพเพสันนิวาสของกันและกันนะคะ จะเป็นคุณนี่แหละนะคะนี่บางท่านบางคนเจอกันโดยแบบบังเอิญเจอกันแบบว่าปุบปั๊บรับโชคเจอกันแบบเป็นแบบคล้ายๆเรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญน้องบังอ่อนนะคะก็คือเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาที่นำพามาเจอกันนั่นเองคุณอาจจะพบเจอเขาแบบ สายฟ้าแลบแบบเจอแบบไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ แต่เพลาเนี้ย เขาบอกให้คุณเชื่อใจเขานะคะ The Hermit หมายถึงณเพลานี้คุณและเขาก็จะต้องอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในการสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิสวดมนต์นะคะหรือถือศีล นะคะวิปัสสนาจำศีลอะไรคุณทั้งคู่อะนะ อยู่ในช่วงเงียบๆอาจจะยังไม่พบไม่เจอกันแต่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะเขาฝากมาบอกคุณว่าคุณกับเขาคือบุพเพสันนิวาสเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาที่นำพาได้มาพบเจอกันนั่นเองนะคะอ่ะ หมอเขาเปิดอีก เขาบอกว่าโอ๊ย โอ๊ยแม่เจ้าโอ๊ยตายแล้วดีใจดีใจดีใจแทนเอาเรามาดูใบแรกก่อน Six of Cups นะคะเนื้อคู่ของคุณเป็นเนื้อคู่โดยแท้ เนื้อคู่บุพเพสันนิวาสได้มาจากการรอคอยนะคะอดทนสีทนได้รอคอยซึ่งกันและกันได้และคุณจะสมหวังนะคะเนื้อคู่ของคุณเป็น Six of Cups เป็น อะไรเขาเรียกอะไรนะบุพเพวาสนาตั้งแต่ภพชาติก่อนๆเคยร่วมบุญร่วมกุศลกันมานะคะเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมาก่อนจึงรู้สึกผูกพันกันเป็นพิเศษนะคะอ่ะ จะดูยาย YouTube <laughs> ฉันไม่มีภาพอะไรที่เป็นหนูเลยนะเธอ <laughs> นี่นะคะหนึ่งเหรียญอุ้ยตายแล้วนะคะคนนี้มาพร้อมกับโชคลาภเงินทองไม่ได้ตายแล้วนะคะคือฟื้นแล้วนะคะตายแล้วเกิดใหม่นะคะ Born to be ในร่างเดิมนะคะ ตายแล้วเหมือนเกิดใหม่ในร่างเดิมนะคะก็หมายถึงว่าคนเก่า เวอร์ชั่นเก่าๆอ่ะเขาจะเปลี่ยนเวอร์ชั่นเก่าๆเพื่อคุณแล้วคุณก็จะเปลี่ยนเวอร์ชั่นเก่าๆเป็นเวอร์ชั่นใหม่ด้วยกัน โดยที่เขาจะมอบความสุขสมหวังนะคะความรื่นเริงบันเทิงใจ อ่ะเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวหมอ เขาเรียกว่า ความอำนวยชัยนะคะความสุขสบายจิตสบายใจวาสนาอนาคตที่สดใสให้กับคุณนี่คือหนึ่งเหรียญคือ เนื้อคู่มาพร้อมกับโชคลาภเงินทองเขาจะมอบเงินให้คุณเขาจะมาพร้อมกับเงินนะคะโอ้โหดูสิ และนี่นะคะคำยืนยันจากเนื้อคู่ ของคุณเนื้อคู่ soulmate คู่บุญคู่บารมีของคุณเขาบอกว่า แน่นี่แน่เธอ อนาคตภายภาคหน้าฉันจะเป็นผู้ที่ทำให้เธอนั้นโชคดีเหนือกว่าใครโอ้โหนี่แน่เธอชีวิตเธอจะสุขสำราญเธอจะได้เดินทางไกลต่างแดนแสนสำราญมีความสุขได้ไปเที่ยวต่างประเทศได้ไป ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะในบั้นปลายชีวิต นะคะเนื้อคู่ของคุณฝากบอกมาว่า เธอจะต้องเชื่อใจฉันเชื่อใจฉันนะคนดี ฉันจะเข้ามาทำให้ชีวิตเธอ ดั่งแสงโสมส่องล่าฟ้าอำไพ ไฉไลกว่าใคร ที่ เธอเคยเจอ ฉันนี่แหละตัวจริงเสียงจริงของเธอ จะทำให้เธอมีวาสนาและบารมีโอ้โห ถึงลาภมากมีหลากหลาย ฉันนั้นจะให้เธอมากมายสบายใจ สบายกายไม่พอสบายใจสุขีสโมสร นะคะ อนาคตสดใส อำนวยชัยรุ่งโรจน์กายสุขกายสบายใจปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายมาลายหายสิ้น ก็คือเมื่อคุณสุขใจ นะกายคุณก็เป็นสุขด้วยอ่ะใครๆก็อิจฉาเพราะว่าคุณกำลังจะได้แต่งงานกับเขาและสร้างครอบครัวอยู่กับเขาแล้วในอนาคตใกล้นี้นะคะอ้าวรับความโชคดีกันไปนะคะมาช้าแต่มาชัวร์เชื่อใจฉันนะคนดีนะเนี่ยเขาจะมาสร้างครอบครัวอยู่กับคุณแน่นอน 1,000,000%นะคะคุณจงเชื่อใจว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ แม่หมออยากจะให้คุณนะคิดแต่สิ่งที่ดีไว้ เพราะทุกวันนี้มันก็มีสิ่งไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะเราจงรับสิ่งที่ดีบ้างเถิดนะคะสงสารตัวเอง เราอย่านำความทุกข์กายทุกข์ใจมาให้ตัวเองเขาเรียกว่า สร้างบาปกายให้ตัวเองบาปใจเพราะฉะนั้นจง รับแต่สิ่งที่ดีเพื่อให้ กายและใจคุณมีความสุขเหมือนกับว่าเราแผ่เมตตาให้ตัวเอง โดยการแผ่แต่ความสุขให้ตัวเองนะคะอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะมาช้าแต่มาชัวร์ นานไหมคะแม่หมอนี่1 ปีค่ะ1 ปี1 เหรียญ1เนี่ยเลข1ขึ้นมานะ9 เดือน10 เดือน ไม่เกิน1 ปีเนี้ย ไม่เกินภายใน ปีหน้าน่ะ1 ปีอะรอไปนะคะ มันไม่ช้าไม่นานถ้าบางคนรอมา9 ปีแล้วก็ปีที่9สมหวังอุ้ยแม่หมอคะทำไมมันนานจังโห บางคนรอจน เหงือกแห้งนะคะฟันหลุดฟันร่วงกันหัวงงหัวงอกกันไปแล้วเนี่ยนะคะ อ่ะก็บอกไงคะว่ามาช้าแต่เขามาชัวร์นะคะ <coughs> แล้วมานะไม่ธรรมดานะเขาได้มาพร้อมกับโชคลาภเงินทองนะคะ เขาคือคู่บุญคู่บารมีของคุณโดยแท้โดยกำเนิดนะคะแต่มาดูซิไพ่อยากบอกอะไรนะคะไพ่น้องกาแฟอุ้ยตายเห็นไหมล่ะเชงการเปลี่ยนแปลงก็เก็บกระเป๋าไปเลย <laughs> เห็นไหมคะเขาจะเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเดินทางมาหาคุณแล้วนะคะเขาจะมาย้ายมาอยู่กับคุณหรือว่าคุณย้ายอยู่กับเขาคุณมีเกณฑ์ที่จะย้ายไปอยู่ด้วยกันไปสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันถ้าคุณได้พบเจอเขาแล้วนะคะแต่มาช้านะช้ามา กนะคะ เหมือนแบบรถด่วนขบวนสุดท้ายเลยนะคะ เหมือนแม่ผ่องศรีร้องเลยนะคะว่า เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย แววฟังฟังแล้วใจหาย นะคะ อย่างนั้นก็เลยทีเดียวนะแต่ทว่ารถด่วนขบวนสุดท้ายก็ยังมีไงคะ ยังดีกว่าไม่มีขบวนสุดท้ายดังนั้นนะคะ รอแล้วรออีก รอจนหัวงอกก็ยังได้พบเจอ ก็ยังได้รัก ได้สุขสมหวังกันนั่นเอง เห็นไหมคะ เขากำลังถือกระเป๋าเนี่ยเห็นไหมคะ change your life เข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณ ไปในทางที่ดี เขาเตรียมตัวที่จะมาอยู่กับคุณแล้วนะคะ ละสิ มา โอ้ย New World Sweet Home Home Sweet Home นี่นะคะ คุณจะได้ อาจจะมีบ้านอยู่ต่างประเทศ ชวนคุณไปอยู่ต่างประเทศ สร้างบ้านอยู่ต่างประเทศด้วยกัน <coughs> อะไรอย่างนี้ เดินทางไกลถึงต่างแดนต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน ไปใช้ชีวิตแบบหรูหราฮาเลมแบบมีความสุขแบบเขาเรียกว่า อะไรนะ เดี๋ยวหมอนึกก่อน หรูเรียบ เรียบหรูเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เรียบเรียบเรียบนะคะ เรียบง่ายมากๆ แต่หรูหรานะคะ เรียบง่ายในความหรูหรา หรูหราในความเรียบง่าย natural กับธรรมชาตินะคะ เชื่อมต่อเชื่อมจิตวิญญาณกับธรรมชาติ คุณทั้งคู่จะเป็นคนที่รักธรรมชาติด้วยกันทั้งคู่ ชอบท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาตินะคะ แต่ก็แฝงความสุขสบายสะดวกสบายไว้ เช่นบ้านที่คุณไปพักเป็นรีสอร์ทเนี่ยรายล้อมไปด้วยต้นไม้ดอกไม้ริมธารน้ำตกทะเลอะไรก็แล้วแต่ นะคะ มันธรรมชาติติดธรรมชาติแต่ทันสมัย เช่นมีอะไรนะ แผงโซลาร์เซลล์อ่ะ ไม่ต้องใช้ไอ้ไฟฟ้านะ ใช้แสงอาทิตย์อ่ะทางบ้านนี่สว่างสดใสนะคะ เนี่ยเขาจะเป็นหัวทันสมัยอย่างนี้นะคะเนื้อคู่ของคุณ จะวางไว้ตรงนี้ บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริง แต่บ้านคุณไม่น้อยนะคะ บ้านหลังใหญ่อยู่นะคะ นี่ New Love New Life New Beginning กำลังเข้ามาในชีวิตคุณ น่าจะเป็นคนในอดีตชาติก็กลับมา รีโนเวทใหม่ ความสัมพันธ์ รีโนเวทใหม่ให้มัน build เป็น new version ของกันและกัน อีกทีนะคะ ว้าว เห็นไหม ความฝันคุณจะเป็นจริง dreams come true สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณฝัน สิ่งที่คุณอยากได้ คุณจะสุขสมหวัง นะคะ โอ้โห ฉันจะวางไว้ตรงไหน ตรงไหนดี ติ๊กต็อก อีกนะคะ ข้อความจากเขาล่ะ Spark light sparking light stay alive with your high dreams อ๋อ I to find success คุณจะเขาบอกให้คุณใฝ่สูงได้นะคะ ไม่ต้องใฝ่ต่ำ <laughs> ใฝ่สูงคือ บางคนอุ้ยฉันไม่คู่ควรหรอก ฉันไม่คู่ควรกับบ้านราคา10 ล้าน หรือสถานที่ที่มันหรูหราราคาแพงหรูหราหมาเห่า โอ้ยอย่าไปดูถูกอย่าไปว่าตัวเองนะคะ มันบาปนะ คนว่าตัวเองดูถูกตัวเองนี่ไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใฝ่สูงได้โดยที่ไม่เดือดร้อนชาวบ้านเดือดร้อนใคร ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะ เราคิดได้คิดดีได้คิดบวกได้ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่า spirit คือ dreams ฝันให้มันสูงๆไว้ ฝันไว้ได้เลย ฝันสูงๆเลย ฝันว่าฉันจะมีบ้านอยู่ต่างประเทศสัก5หลังนะ ฉันจะมีบ้านอยู่จังหวัดนั้นสักจังหวัดประเทศไทยสัก4หลัง เมืองนอกอีก5หลังหรืออะไร ก็ <laughs> ได้เลย หรือฉันจะมีบ้านติดวิวทะเลสาบที่สวยงามทะเลหรือวิว เทือกเขาอะไรอย่างเงี้ยนะเทือกเขาเอลหรืออะไรอย่างเงี้ย คิดไปเหอะนะคะ อย่างน้อยนะคะ อย่างน้อยถ้ามันเป็นจริงเนี่ย มันก็ยังดีอ่ะสมมติว่า คุณฝันว่าจะอยู่บ้านใกล้ๆภูเขาเทือกเขาเอลอะไรอย่างเงี้ยสวิตเซอร์แลนด์อะไรเทือกเขา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณอาจจะแบบอยู่ห่างจากเทือกเขาไปสัก10 ลี้อย่างเงี้ย ก็ยังดีที่ได้อยู่นะคะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะแบบว่า ได้แต่อาจจะไม่ได้แบบ100%ไงแต่มันก็ยังได้ใช่ไหมคะเนี่ย ไพ่ใบนี้บอกว่าฝันได้เลย ฝันแบบสิ่งที่ดีๆนะคะ เนี่ยมันจะเป็น guideline นำทางให้คุณไปสู่ สิ่งที่คุณปรารถนา และนี่เขากำลังคิดถึงคุณ answer คำตอบอยู่ในใจเขาแล้ว นะคะ keep your mind open เนี่ยเขาเปิดแล้วนะคะ embrace โอ้เขาคือเขาแบบมี transformation คือการเปลี่ยนแปลงเขาเปิดหัวใจแล้วเขา welcome คุณแล้วอะนะคะ ผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้เนี่ยเห็นไหมเขา welcome คุณแล้วเขายินดีต้อนรับคุณแล้วนะคะ ในสมองในหัวเขามีแต่คุณแล้วนะเพลานี้ คุณได้ใจเขาไปแล้วนะคะ เนื้อคู่ของคุณคนนี้อ่ะ ฉันจะวางไว้ตรงนี้ และอีกสักใบหนึ่ง ปิ้งเดินเรือมาแล้วนะคะ นี่กำลังเดินเรือมาแล้วนั่งเครื่องบินมาหรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ move forward มาข้างหน้ามาหาคุณแน่นอนนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะฝากบอกคุณนะคะ คุณจะมีการเดินทางร่วมกันในอนาคตอันใกล้นี้ negative ทิ้งไปนะคะ จง thinking positive thinking นะคะ The sun แสงสว่างรออยู่ปลายทาง opportunity มีโอกาส grow up grow up อะไรเติบโตอะนะคะ ความรักของคุณ มันมีความเจริญเติบโตงอกงามเล็กอย่าง ocean ความรักของคุณ เขามองว่าคุณเหมือนแบบ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่จิตใจเหมือนทะเลอ่ะ จิตใจดีอ่ะนะคะหาคนอย่างคุณไม่ได้ หาคนอย่างคุณไม่ได้แล้วและนี่คือรักแดนไกลรักทางไกลรถไฟแปลว่ากำลังเดินทางมาหาคุณ นะคะในระยะเวลานี้นะคะให้เชื่อใจเขาว่าเขากำลังเดินทางมาหาคุณนะคะเส้นทางแห่งความรักของคุณทั้งคู่กำลังจัดวางไว้ด้วย ของ โชคชะตาเดซินีนั่นเองนะคะ แล้วเขาดูแล้วว่า explore learn what you can เขาได้เรียนรู้คุณแล้ว to the past และเขา ได้อะไร มากมายนะคะ ได้อะไรมากมายจากคุณน่ะถ้าเขาได้พบได้เจอคุณเขาจะเรียนรู้คุณเขาจะได้เรียนรู้โลกอะไรมากมายที่ได้จากคุณคุณสอนบทเรียนอะไรเขามากมายนะคะทำให้เขารู้สึก ว้าวเฮ้ยเขาตื่นรู้เพราะคุณอะไรเงี้ยนะคะ และนี่คือ move forward เขาไม่ว่าอย่างไรเขาก็จะก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าอย่างไรเขาก็จะ มาหาคุณไม่ว่าอย่างไรเขาก็จะ commitment กับคุณเขาจะสานสัมพันธ์รักกับคุณแน่นอนนะคะ อ่ะอีกสักใบหนึ่ง เยอะไปป่ะ ทำไมการเดินทางเยอะจังเห็นไหมเนี่ยบางคนก็รักแดนไกลต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรือเนื้อคู่ของคุณก็เป็นคนชอบเดินทางหรือเปล่านะ เดินทางทั้งระยะสั้นระยะยาวแล้วเขาเป็นคนแบบว่า dark ด้วยนะแบบ ด้านมืดเขาก็มีด้านสว่างเขาก็มีนะคะคนคนนี้มนุษย์ทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนะ จะขาวหมดเลยดำหมดเลย หมายถึงว่า higher self ข้างในอะนะคะมันมีทั้งขาวและดำเขากำลังปรับหยินหยางเหมือนกับว่าเนื้อหรือว่าเนื้อคู่คุณอาจจะเป็นหยินหยางอะนะคะไม่มีความแตกต่างกันเชื้อชาติชนชั้นวรรณะ เชื้อชาติชนชั้นวรรณะศาสนามันมีความแตกต่างกันได้นะคะ ปิ๊ง และคุณก็จะได้สู่ความสำเร็จ wisdom success wonderful นะคะ โอ้ embrace โอบกอด นี่ไง โอ้ดูสิสวยงามมาก คุณจะได้ อยู่ด้วยกันแบบสงบสุข แบบ ดินแดนในเมืองมนุษย์นี่แหละค่ะนะคุณจะได้รักกันได้อยู่กันแบบสงบสุขอะ มีความสุขในบั้นปลายชีวิตและเขาก็ค้นพบว่า คุณนั้นนะคะ เป็นคนที่หายากเป็นเพชรในโคลนตมเป็นเพชรที่รอเจียระไนถ้าเขาเอาคุณมาเจียระไนเนี่ยโอ้โหคุณสวยเลยนะ เจียระไนที่นี้หมายถึงความคิดความอ่านสติปัญญากิริยามารยาท ภูมิปัญญาของคุณ เขาอยากจะนำคุณมาเจียระไนเพราะคุณเป็นคนที่ เขามองแล้วว่าโอ้โหนี่เพชรฉันเจอเพชรแล้วนะคะ เพชรอยู่ในมือเขาแล้วเขาต้องคว้าไว้แน่นอนนะคะนั่นคือคุณ และคุณก็เปรียบเสมือน เด็กน้อยที่ไม่มีวันที่จะโกรธใครง่ายๆ แบบเป็นแบบเด็กไร้เดียงสาอาจจะคุณจะอายุมากแล้วก็ได้แต่คุณอาจจะมีจิตวิญญาณที่เป็น forever young เป็นเด็กๆเป็นอะไรที่น่ารักสดใสที่เขาชอบนะคะโอเค มองเยอะก่อน ฉันจะวางไว้ตรงไหน โอเค ตามนี้นะคะและไพ่บอกว่า victory ไพ่แห่งความสำเร็จนะคะ ไพ่แห่งความสำเร็จมาบอกคุณว่านี่ มาช้าแต่มาชัวร์นะคะเชื่อใจฉันนะคนดีขอให้คุณ positive thinking positive thinking แล้วคุณจะ victory พบกับ ประสบกับความสำเร็จในชีวิตนะคะ นี่เลยสุดท้ายของชีวิตคุณขึ้นไปสู่เทือกเขาเอเวอเรสต์ที่พิชิตใจเขาได้นะ มันไม่ใช่แค่พิชิตใจเขาคุณก็มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ในเมื่อคุณรักตัวเองความรักตัวเองมันจะฉายแสงดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง ความมั่นใจในตัวเองความเป็นคนดีความเป็นคนคิดดีพูดดีทำดีสิ่งนี้นะคะก็จะกลับมาหาคุณเหมือนกับจักรวาลแรงดึงดูดมาหาคุณเห็นไหมคะ positive thinking สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณ และที่แน่ๆไพ่นี้มาบอกกับคุณว่า ว้าวที่สุดนี่ ไพ่นี้ยืนยัน10ถ้วยคือความรักที่สุขสมบูรณ์ความรักที่ สุขสมหวังเขาพร้อมที่จะมาใช้ชีวิต แต่งงาน ร่วมชีวิตกับคุณอย่างแน่นอนนะคะเชื่อใจฉันนะคนดีเขาฝากมาบอกนะคะไพ่ใบนี้ยืนยันนะคะ10ถ้วยนะคะเยี่ยงไรชีวิตนี้คุณทั้งคู่กับเขานะคะได้สุขสมหวังกันแน่นอนกับเนื้อคู่บุญคู่บารมีของคุณคนนี้นะคะมาช้าแต่มาชัวร์โอเคค่ะ วันนี้แม่หมอก็ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเนาะแม่หมอก็จะพยายามมาทำคลิปนะคะให้เร็วที่สุดอ่ะเดี๋ยวดูข้อความจากเขาหน่อย1ใบ ตอนนี้นะคะเขาบอกว่าโอ้ยเธอรอฉันก่อนนะฉันทำภารกิจของฉันอยู่ฉันต้องรอเวลาของเบื้องบนนะคะที่กำหนดมาเพื่อได้พบได้เจอเธอได้มาสุขสมหวังกับเธอทีนี้เธอรอฉันก่อนนะคนดีอย่าเพิ่งร้องไห้เสียใจเห็นไหมคะเป็นภาพผู้หญิงรอคอยผู้ชายคนนี้ไปทำภารกิจหน้าที่รออีกนิดนึงนะคะ โอเค <laughs> ข้อความจากเขาหนึ่งใบ <coughs> เนื้อคู่ของคุณ โอ้โห ถึงฉันจะมาช้าจะมาชัวร์นะคะ <coughs> เพราะเธอนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน มนต์สะกดหัวใจฉัน อะไรประมาณว่า <coughs> ถ้าไม่ใช่คุณแล้วจะเป็นใครล่ะที่เขาจะแต่งงานด้วยที่จะอยู่ใช้ชีวิตด้วยกันนะคะ สร้างครอบครัวด้วยกัน โอเคค่ะ แล้วคนนี้เป็นเนื้อคู่ที่เงินถุงเงินถังนะคะ มาพร้อมกับโชคลาภเงินทองให้คุณด้วย โชคดี happy ending เอาละค่ะ วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า โชคดีค่ะ บ๊ายบาย